นี่พี่วินจะเข้าไปในจรวดแล้วหนึ่งสองสาม ว้าว ถ้าเรากดตัวไหน มันจะขึ้นใช่ไหมป๊าป๊า
ยังคงเคลื่อนตัวเพื่อถ่ายเทความร้อนจากแกนกลาง
ไหนดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้คืออาณาจักรของผีเสื้อค่ะทุกคนสวยมากๆเลย พอลงมาข้างล่างก็มีบ้านบอลเล็กๆว้าว มาเลย หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ภวินลลิลพาเที่ยวนะคะ ก็พาทุกคนมาเที่ยวที่นี่เลย พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยานะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเอง
แต่ยัง
มีคนนอนหลับปุ๋ยอยู่นะคะ ทุกคนมาดูว่าพี่มินจะปลุกน้องลลินตื่นไหมไปดูกันเลย
ลินตื่นแล้ว แล้ว แล้วแล้ว
ว้าวตื่นแล้วละลินไหนใครจะไปดูไดโนเสาร์คะ พร้อมหรือยัง
พร้อมยัง
พร้อมหรือยังคะไปดูไดโนเสาร์เร็ว ไป
พร้อมยัง
โอเคไปเล
ทำไมไม่พูดเลยวะ
ย
พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมแล้ว
โอเค
ละ พี่ปลุกอีกครั้งหนึ่งลินตื่นปั๊บเลย
เก่งมากลูก
แม่คะมาสอนเป็นหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ <laughs>
บนหลังคาน่ะ
อยู่ที่ไหนอะลูก
ที่เรามาเมื่อกี้
ว้าวไหมละลินเย็นไหม เย็นเข้ามาข้างในก็จะมี ทำอะไรอะ เล่นเกมเฉยเลย
ป้า ป้าตอนไหน
ค่ะ เกมยิงปลาลูก ไปเลย โกโก้เดินตามรอยเท้าสีแดงครับผม ข้างในตรงนี้ เย็นมากทุกคน ไหนเราอยู่ตรงไหน
มากเลยอ่ะ
ใช่ไหม นี่คือเป็นแผนอะไรนะเขาเรียกภูมิศาสตร์ของจังหวัดใช่ไหม
แผนที่
เออ
ไหม
เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่ ขอนแก่นนะคะ
การอนุรักษ์พันธุกรรมมันเห็นไหม รักเห็นไหม
เนี่ย ถ้าเรากดเลข2เขื่อนอุบลรัตน์ไฟก็จะไปขึ้นตรงนู้น
เขื่อนสิรินธรเขื่อนสิรินธรอยู่อุบล นู่นอุบลอยู่เขมรเลย
อุบลนู่ น
เขียว
บนวัด นั่นเหรอ
ใช่เห็นไหมตรงไหนที่เขาอยู่เขาจะอยู่ตรงที่เป็นสีเขียว
นี่พี่วินจะเข้าไปในจรวดแล้ว 1 2 3 ว้าว
ด้วยกำเนิดเอกภพ พลังงานมากมายจากการระเบิดนั้นได้แผ่กระจายออกไป อุณหภูมิและความหนาแน่นจะค่อยๆลดลง จนเมื่ออุณหภูมิยังคงเคลื่อนตัวเพื่อ
อยู่ตรงไหน
ไหนดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนคะ
ถ่ายเทความร้อนจากแกนกลาง
มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ด้วยก็ได้
ทำให้เปลือกโลกมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อะไรคือดวงอาทิตย์
เมื่อมีปัจจัยเหมาะสม สิ่งมีชีวิตก็ได้มีวิวัฒ
รอรัก
ว้าว
สิริน
ถ้าเรา กดตัวไหน มันจะขึ้นใช่ไหมป๊าป๊า ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ขุมทรัพย์ใต้พื้นพิภพ นะคะ ตรงนี้ก็คือกระแสอะไรอะ ขุดเจาะก๊าซธรรมชาติ นี่
เสาไฟฟ้า
เหรอ
ว่า
โหตัวนี้คือตัวอะไรอะ
น้ำบุ
ฮะ
ฟ้าแต่หาง
ไรน้ำ
คล้ายรูปหมอหางคล้าย
อ๋อ พี่วินบอกว่าหางคล้ายๆกุ้งคล้ายจริงด้วย แต่เขาคือไรน้ำนะคะ
แต่ อันนี้
ลลินบอกว่ามันเหมือนอะไรนะ เหมือนแมงมุมเหรอ <laughs>
เอาขึ้นพอเลย
ไม่ขึ้นหรอกเดี๋ยวก็ปวดคออีก ขา ข้างนอกมีอะไรคะ เดี๋ยวค่อยลงมา เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น2ก่อน โอ้โห หอยเยอะมาก อันไหนเป็นหอยโข่ง
คุณวินเห็นไหมอันนี้ก็หอยแล้วเนี่ย
ยายป่องมากกิน แมงมุม ไหนหันหน้ามาคุณแม่ถ่ายรูปให้
ทำไมไม้
อันนี้เป็นชั้นที่2นะคะ ก็จะเป็น อาณาจักรของหอยนะ ก็จะมีหอยน้ำจืด หอยบก หอยต่างๆเยอะมากนะคะ
อาณาจักรของลิง
อันนี้เป็นอาณาจักรลิงเหรอเนี่ย คือไดโนเสาร์ อันนี้ก็จะเป็น กล้องส่อง แต่ว่าอันนี้มันพังแล้วเขาให้
ถ้าจะส่องของจริงต้องไปดูเดินไปสักหน่อย่
ใช ของจริงต้องเถอะไปอีกนิดนึง
นี่พังแล้ว เรียกว่ากล้องจุลทรรศน์ ใช่เอาไว้ส่องดู สิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก
ค่ะ ตรงนี้คืออาณาจักรของผีเสื้อค่ะทุกคนสวยมากๆเลย ไหนคะลลินเคยเห็น
รู้จักตัวไหนบ้าง
ผมผีเสื้อแล้วก็แมลงใช่ไหมทุกคน
ที่กวินเคยเห็น จำตัวนี้ได้ไหม
อ๋อ ตรงนี้คือแมลง เมื่อกี้คือผีเสื้อ
เคยเห็นตัวไหนบ้าง
ส่วนนี้คือผีเสื้อยักษ์ว้าใหญ่มาก นะคะ
นี่แมงป่อง
ข้างในก็คือเขาเอามาสตาร์ฟไว้นะทุกคน
ด้านหน้ามันงู
นี่
แล้วตรงนี้จะมีหางแหลมอยู่ใกล้ๆกันเห็นไหม
เยอะมาก ไหนมันร้องยังไงนะ
นี่
ดูอะไรคะ
เสียงอะไร
อะไรนั่นน่ะ
แมวเป้า ดูอันนี้คือเขาอะไรเนี่ย
นี่
นี่เห็นไหม
ง่วงมันเหรอ อยู่แถวนี้ไหม
นี่คือกะโหลกช้างนะทุกคนดูจากฟัน นี่คือฟันช้าง คุณพระคุณเจ้า
ว่าไหม
ฟันแบบเยอะมาก ฟันเต็มปาก แต่ฟันเต็มปากเขาก็กินแค่ใบไม้อะเนาะ กินแค่แบบพืช โอ้โห กังหันลม กดแล้วมันจะอันนี้เหรอ มันจะหมุนใช่ไหม นี่ไง ลมตรงนี้อาจจะแรงนะ แรงไม่พอ นี่
ลมมันไม่ออกแล้วด้านนี้เขาไม่เจาะไง ลมก็เลยไหลมันไม่แรง
โซนนี้ก็จะมีหลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นนักโภชนาการ นักวัสดุศาสตร์เพื่อสิ่งแวดล้อม มีการ ทำความรู้จักกับเครื่องมือต่างๆ ไม่รู้อันนี้มันคือเหมือน
เหมือนทดสอบจาก
เป็น ใช่ ว่าเราแบบทดสอบเรามีความรู้ความสามารถในเรื่องอะไร เราเด่นเรื่องอะไร อะไรอย่างเงี้ย
อะไรมันใช่
มันก็ช้า <laughs> ก็มีหลายเครื่องเลยนะคะ นี้เรามาส่องกล้องจุลทรรศน์กัน จุลินทรีย์ที่ผลิตแอมไซม์นะคะ อันนี้เป็นเชื้อรา
มันมีคนปรับมันไม่ชัด
ต่างๆ แล้วเขาปรับแล้วเหรอ
มันมีคนมาปรับมันไม่ชัด
ตรงนี้ก็จะเป็น ดินแดนสุดขั้วนะคะ อะไรคะ สไลเดอร์อยู่ไหน สไลเดอร์อยู่ข้างล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกระบองเพชรยักษ์นะทุกคน นี่ซึ่งเรียกว่าเพชรซาโกโร่นะคะ แล้วก็เพชรกินลูกนี่ พี่วินเห็นอะไรข้างใน
กระดูก
เหรอ
อ่ะกระดูก
ให้ลลินดูด้วยหน่อยลลินอยากดูป๊าป๊า
นะป้าบอก
หรอป๊าป๊าปรับชัดเลยใช่ไหม ว้าว เราจะมาส่องกล้องดูจุลินทรีย์กันนะคะ
ไม่ชัดเอาตา ย่อลงย่อลง ตาลงตรงนี้
อะมอง
เห็นไหม เห็นไหมเห็นแล้วใช่ไหมมันเป็นสีอะไร
ฟ้า ฟ้าฟ้า
พอลงมาข้างล่างก็มีบ้านบอลเล็กๆ ว้าว มาเลย หนึ่ง สอง สาม ว้าย <laughs> เกือบโดน <laughs> ลลินไหน จะกลับแล้วได้อะไรหูได้ขนมเหรอ ได้ไอติมด้วย อ้าว มีกระต่ายตรงนี้ เขาทำอะไรอ่ะ เขานอนหลับไหม ตรงนู้นก็มี
นี่ของปลอมไม่ แม่จุน ใจจุนแล้ว
เออต่ายตื่นแล้ว
เห็นไหม
ค่ะและวันนี้นะคะ น้องภวินกับน้องลลินก็สนุกสุดๆไปเลยค่ะ และถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งการเรียนรู้ที่เด็กๆชอบมามากๆเลย EP หน้าเราจะไปที่ไหนกันฝากติดตามพวกเราภวินลลิลพาเที่ยวด้วยนะคะ บ๊ายบาย